กำลังรบเนี่ยต้องมีโชว์ฟอร์มไว้ไงเวลาคุยแล้วมันดูเท่มันเสียงดังแต่ว่าใช้รบไหมไม่ถึงประสงค์ใช้รบแต่เครื่องมือจริงๆเนี่ยคือใช้เศรษฐกิจแต่กองหลังต้องดูดีไอ้ประเทศไทยเนี่ยแหละตัวดีเป็นภูมิศาสตร์ที่ดีเลยซ้ายขวาจริงไหมแต่ปรากฏว่าการบริหารมันบอกมีไกลอ่ะอยู่ดีๆทำให้กัมพูชาถูกยกระดับขึ้นมาเพราะกัมพูชาก็เลยกลายเป็นจุดภูมิศาสตร์ที่จีนสหรัฐต้องไปแสวงแต่ถ้าพี่ไทยวางดุลได้ดีเนี่ยจริงๆรับเละเลย
อืม อาๆๆ อา อาๆ อืม อืม ไฮบริดตัวจี๊ดทั้งแรงทั้งประหยัด MG3 Hybrid Plus ฉลองรางวัลการแข่งขัน Gymkhana ด้วยชุดแต่ง Racing Edition ราคาพิเศษ 499,900 บาท มีจำนวนจำกัด ประเด็นสุดท้ายครับอยากจะถามเสแมวเรื่องเศรษฐกิจโลกเนี่ยกับเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันมีปัญหาที่เชื่อมโยงกันโดยเฉพาะ สงครามการค้าล่าสุดนี่จีนสหรัฐก็ได้เจรจากันสีจิ้นผิงได้โทรศัพท์ไปคุยกับทางโดนัลด์ทรัมป์อย่างโอ้โหเพราะมากเลยผมฟังเนื้อหาใจความนะโอ้ยเราเคยช่วยเหลือกันในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะTiger Flying นะมาช่วยประเทศจีนนะในการที่จะต้องส่งอาวุธส่งเสบียงให้ชนะญี่ปุ่นได้พอ Victory Day 3 กันยาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแสดงให้เห็นถึงพลังของ Global South ก็คือ BRICS แล้วก็ SCO อยากถามเสแมวว่าในความเห็นของเสแมวเนี่ยในสงครามระหว่างไอ้ภูมิรัฐศาสตร์โลกจีนสหรัฐเนี่ย มันจะทำให้แยกขั้วกันหรือว่ามันจะรวมขั้วกันเนี่ยผมฟังสีจิ้นผิงพูดเมื่อเช้านี้เรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์คุยกับทรัมป์เนี่ย ดูเหมือนกับว่าเขาจะดีๆกันนะ หรือว่ามันยังแค่ละคร
คือ เรื่องแยกขั้วเนี่ยนะพี่ยืนยันเลยไม่แยกจะรวมแต่รวมไม่เบ็ดเสร็จ
ฮะ ฮะ
รวมหลวมหลวมแต่
ฮะ
แยกก็ไม่ได้แยกขาด เราดูเลยจากกรณีสงครามเอาง่ายๆเลยสมรภูมิ
เออ เออ
ยูเครนอะ
เออ
ใช่ไหมฮะการที่ยูเครนเอ้ยข้างหลังยูเครนนาโต้สหรัฐ ไอ้ทางนู้นรัสเซียและมีจีนต่างฝ่ายต่างก็ตำหนินะ
เออ เออ เออ
ไม่ยุติสักทีทรัมป์ก็ไปจวกจีนเอ้ย
เออ เออ
จีนบอกผมไม่เกี่ยวผมทำมาหากินไอ้คุณทำมาหากินคุณน่ะคุณอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไปทางอ้อม
เออ เออ
ไปเกื้อกูลรัสเซียไปซื้อน้ำมันรัสเซีย
เออ
อินเดียคุณไปซื้อน้ำมันรัสเซียไอ้กลุ่มบริกเนี่ยเฮ้ยแล้วคุณยังไง
เออ
แต่พอตอนนั้นโต้กันไปโต้กันมาพอเรื่องภาษีเฮ้ยไม่ได้ต้องขึ้นภาษีเป็นร้อยร้อยร้อยพูดมาไม่รู้กี่รอบสุดท้ายก็เลื่อน 90 วัน90
เออ <chuckles>
วัน
เลื่อนไปเรื่อย
พอ 90 วันเสร็จ แล้วตอนหลังมาเฮ้ยลงตัวแล้วเรื่อง rare earth จีนโอเคขายให้อเมริกันบอกเอาเดี๋ยวไอ้เทคโนโลยีอันนี้กลับไปไอ้คนก็เลยงงว่าเฮ้ยเอ็ง
ๆเออ <laughs>
boycott เอ็ง sanction กันยังไงวะเห็นไหม
<chuckles>
แล้วไอ้ภาษีไอ้น่ะไม่ไปสักทีไอ้ร้อยนี่ไม่ไปสักทีอะลงมา50ละฮะ
อืม
มันก็เป็นคำตอบไงว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่เขาจะต้องบริหารในภูมิรัฐศาสตร์ geopolitics ของเขาเองให้ลงตัวเหมือนกันแต่เขาไม่วางใจกัน ไอ้การที่เกิด
อืม
geopolitics เนี่ยในเอายกตัวอย่างไอ้ภูมิรัฐศาสตร์ตรงกัมพูชา จีนเฮ้ยลงทุนเต็มที่ลงทุนเต็มที่ท่าเรือเรียมเตรียมเป็นเพื่อจะต้องเป็นท่าเรือทางการทหารโอ้มี
ครับ ครับ ครับ
ฐานการบินต่างๆเพื่อป้องกันทางภูมิภาคนี้อเมริกันก็อินโดแปซิฟิกอินโดแปซิฟิกอ้าว
ครับ <chuckles> อา
พอจังหวะนี้ปุ๊บเอาภาษีทำเป็นเครื่องมือกระโจนเข้ามาในกัมพูชาเหมือนกันอีกไอ้กัมพูชาเปิดทางให้อีกไอ้จีนสะดุ้งเฮือกเลยเฮ้ยลงทุนเป็นแสนล้านไอ้อเมริกาไม่ต้องลงเลยเว้ยเฮ้ยมาฝึกร่วมกันเห็นไหมแต่แสดงว่าทาง
<chuckles> อา
geopolitics เขามองซึ่งกันและกันนั่นแหละแต่เขามองปุ๊บแล้วใครจะแสวงจังหวะไหนแต่พอเหมือนเฮ้ยมันจะแตกหักกันไหมเอ๊ะมันไม่แตกหักกันสักทีมันก็เหมือนสหรัฐเนี่ยพอไปในสงครามยูเครนที่มีจีนเกี่ยวข้องเนี่ยนะเฮ้ยมันหันเหรียญขวางพอมาในอิสราเอลฮามาสเนี่ยโอ้ซัดกันเต็มที่เลยซัดกันเต็มที่เลยไม่ว่ากรณีไหน อ้าวแต่พอจะเข้ามาเรื่องไอ้ทะเลจีนใต้ มันเหมือนกุมเชิงกันอยู่กุมเชิงกันอยู่
ครับ
เพราะไต้หวันยังไงก็เฮ้ยเอียงซ้ายเอียงขวากันอยู่จีนก็บอกเป็นใช่แต่ว่าก็ไม่กล้าไปเด็ดขาดเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะสหรัฐหนุนอยู่แต่เนี่ยล่าสุดแบบที่พอท่านสีจิ้นผิงโทรไปเนี่ยแต่เราดูจากไอ้ปฏิกิริยาที่พี่บอกไอ้เรื่องภาษีเนี่ยไปดูแล้วภาษีทำเนี่ยขู่กันฟ่อฟ่อฟ่อเนี่ยแต่พอกับจีนเนี่ยไอ้ต่างฝ่ายขึ้นร้อยขึ้นร้อยกว่าเนี่ย
<chuckles>
มันไม่ขึ้นกันสักทีมันก็ยืดไป90วันอ่ะพอตอนช่วง90วันอ้าวไปมาเฮ้ยเรื่องแร่หายากมันก็อีหลอบเดียวไอ้สหรัฐไปยูเครนอ่ะเฮ้ยจะประกันความมั่นคงจะประกันความมั่นคงเฮ้ยแต่ช่วยเอาแร่หายากมาก่อนถ้าแร่หายากมาเดี๋ยวประกันความมั่นคงเห็นไหม
เออ อาอา
เหมือนกันใช่ไหมและอเมริกาหงุดหงิดเหมือนหงุดหงิดรัสเซียเนี่ยแต่รัสเซียเนี่ยความใหญ่ของประเทศ geopolitics ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นประเทศที่มีทางเกษตรเลี้ยงตัวเองได้แบบสบายๆนะครับแต่ปัญหาพอเกิดการยุดขาดแคลนรายได้อ้าว
อืม
จีนกับอินเดียก็ซื้อน้ำมันสหรัฐก็ขู่ฟ่อฟ่อฟ่อให้บริกเดี๋ยวต้องขึ้นภาษีขึ้นภาษีแต่ไม่มีอะไรมั้ยทั้งจีนกับไอ้จากอินเดียก็ไม่สนก็ขายตามเดิมก็เป็นรายได้ให้รัสเซียก็หล่อเลี้ยงกันไปแต่บทสรุปจับมาเนี่ยเพราะจีนเนี่ยเขาเปลี่ยน อาวุธการต่อสู้ไปเสียแล้วไงไม่ใช้กำลังอาวุธของเขาคือทางเศรษฐกิจคุณจะอะไรที่ไหนไม่รู้จีนก็ไปใช้เครื่องมือคือทางเศรษฐกิจไปไอ้สหรัฐตอนหลังเนี่ยจากเรื่องใช้กองกำลังก็เปลี่ยนใช่ไหมคุณธานีแม้กระทั่งไปไอ้นาโต้ของที่ยูเครนอ่ะ
อืม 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 อืมอืม อืม
ตอนหลังเฮ้ยกำลังไม่มีไปนะครับ
อืม อืม
มีแต่อาวุธตอนหลังมีอาวุธไม่ยอมควักกระเป๋าเองด้วย
อืม อืม
ไปบังคับนาโต้ว่าไอ้เพิ่มไอ้งบลงทุนกลาโหมไว้ 2% 2% อาวุธเฮ้ยมีไปสนับสนุนแต่เยอรมันควักกระเป๋า
อืม
เห็นไหมฉะนั้นบทสรุปที่คุณธานีถามนะ
อืม
เขาไม่ผนึกกันและเขาก็ไม่แยกขาดจากกัน สะเทินน้ำสะเทินบกอยู่ที่บริหารดุลตามสถานการณ์ของโลกของ geopolitics นะครับสุดท้ายเนี่ยแต่ต้องยอมรับเลยนะสุดท้ายเครื่องมือที่มันทรงพลังเนี่ยมันกลับมาที่เศรษฐกิจจริงๆเพราะทรัมป์ก็คือเศรษฐกิจจริงไหมภาษีทรัมป์อ่ะ
จริงๆครับ อืม ใช่
จีนก็เศรษฐกิจ
มีพลัง
ไปทั้งโลกเหมือนกันสรุปแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนบริบทจากสงครามเย็นที่เป็นอุดมการณ์เนี่ย
อืม อืม
เป็นรัฐมหาอำนาจการที่ไปในภูมิภาคไหนเนี่ย
อืม
เพื่อตรงนั้นเนี่ยเป็น geopolitics ที่เฮ้ยป้องกันการลุกรานไว้หรือจะมีโอกาสใช้เป็นการลุกรานคนอื่น
อืม
แล้วข้อที่สองคือไปในพื้นที่ที่เป็นทรัพยากรสร้างความมั่งคั่ง ให้กับเขาเหมือนอเมริกาเนี่ยคุณสุดยอดเทคโนโลยีแต่คุณไม่มี rare earth
อืม
จีนยังสู้ไม่ได้แต่มี rare earth และไอ้ประเทศพันธมิตรกับจีนตัวใหญ่มันก็ดันมี rare earth ไปอีกนะ มันแปลกนะ
ใช่ แปลก
ไม่ว่าจะยูเครนไม่ว่าจะไหลมาเนี่ยทางเมียนมาจริงป่ะเมียนมาไอ้ลุงตุงนางสุดท้ายเนี่ยก็
โลกมันแปลก เยอะเลย
rare earth อีกอ่ะ เห็นไหมแต่สุดท้ายที่ถึงบอกเนี่ยฉะนั้นทั้งสองประเทศเนี่ยจะผนึกกันไหมต้องการเป็น
อืมมหาศาล
American first ต้องยิ่งใหญ่เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าขณะเดียวกันเฮ้ย ก็แตะกันอยู่แต่ว่าจะแยกเป็นศัตรูก็ไม่ใช่เพราะเราเห็นเลยจากที่การขู่ฟ่อๆเรื่องเป็นศัตรูอ่ะแล้วทำไมภาษีคุณไม่ขึ้นกันสักทีอ่ะ แล้วบางเรื่องพอคุณตกลงได้
อืม
คุณก็เลยนิ่งไปเลย
เออ
นิ่งไปเลยไอ้ภาษีทำคุณก็นิ่งไปเลย
เออ
แล้วคุณได้ rare earth มาอ้าวแล้วไอ้เทคโนโลยีอันนี้ที่สหรัฐบอกจะไม่ให้ไปจีนอ้าวไอ้ชิปตรงนี้แล้วไม่ไปได้ไง
ตอนนี้จีนไม่เอาแล้วจีนบอกว่าไม่ซื้อแล้ว <laughs>
ใช่ ถูกต้องเพราะจีนเนี่ยได้เปรียบยังไงเนี่ยสติปัญญาไม่ได้แพ้แต่จีนได้เปรียบคือความใหญ่และมี rare earth
ครับ
rare earth ไม่ใช่เฉพาะของตัวเองอีกนะดันมีไอ้พันธมิตรเนี่ย
ครับ
ก็ดันมี rare earth ให้อีกสหรัฐเนี่ยคือข้อจำกัดเฮ้ยเก่งยังไงก็ตามไว้คิดได้เว้ยแต่ผลิตไม่ได้
อา เออใช่ ผลิตไม่เป็น
เฮ้ยอันนี้ออกแบบได้แล้วเว้ยแต่ต้องเอาไอ้ตัวนี้ไอ้ที่ผายแล้วไปเอาที่ไหนอะเฮ้ยต้องไปเอาที่นู่นมันเอาไม่ได้เว้ยใช่ไหมแต่คิดได้นะออกแบบมาได้อย่างเงี้ย
อืม ครับ อืมใช่ๆ
เหมือนกันฉะนั้นตรงเนี้ยถ้าคุณธนีถามพี่ทั้งสองประเทศเนี่ย
มันก็คงอย่างงี้ไปเรื่อย
ถามว่าจะรักกันไม่ใช่รักกัน แต่ว่าจะห่างกันก็ไม่ใช่ก็ห่าง
ๆจะสงครามคงจะเกิดยากเหมือนกันถ้าอย่างเงี้ยมองในแง่ของเสแมว
เพราะว่าอาวุธมันเปลี่ยนไปแล้วไง มันไม่ใช่อาวุธทางกำลังรบการสู้รบ
อืม อืม
มันเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจฉะนั้นที่มันจะไปเกิดเป็นลุกลามแบบสงครามโลกนิวเคลียร์เนี่ย
อืม อืม อืม
ยากลำบาก ใช่ครับ
แต่มองอาวุธที่จีนแสดงในวันที่3กันยาที่เดินพาเหรดนี่ก็น่ากลัวนะน่ากลัวนะ
ใช่ครับ คือเขาสะท้อนให้เห็นเนี่ยทั้งจีนรัสเซียทั้งสหรัฐแม้ทั้งกระทั่งกลุ่มนาโต้เนี่ยเฮ้ยศักยภาพแม้กระทั่งอิหร่านใช่ไหมครับ
พัฒนา อืม
ฉะนั้นเราก็เห็นเขามีศักยภาพในการพัฒนาแต่การพัฒนาทำไมเขาถึงไปเร็วมาคุณธานีมันก็จบมาที่เขามันมี
ใช่ อืม
rare earth นั่นแหละ
ใช่
ทำให้เทคโนโลยีที่เขาพัฒนาไปเนี่ยมันไปต่อได้ใช่ครับ
ใช่ในสิ่งที่อเมริกายังขาดแคลนอยู่ก็คือว่าเขายังไม่มีทรัพยากร ครบถ้วนเหมือนจีนแต่ยังไงอเมริกาก็มีข้อได้เปรียบนะน้ำมันเขาเยอะที่สุดในโลกอะตอนเนี้ย
นี่ไง เหมือนกันใช่ไหมเพราะไม่งั้นเนี่ยอยู่ดีเฮ้ย
<chuckles> จีนขาดน้ำมันตายนะ จีนไม่มีน้ำมันนะ
เมื่อก่อนนโยบายต้อง
<chuckles>
green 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 เขียวเขียวเขียวพอทำมาไม่ green แล้วไว้กลับมาฟอสซิลเลย
อ้าวก็จุดเด่นของเขาไง
ใช่ป่ะเพราะเดิมเนี่ยจะต้อง green เฮ้ยฉะนั้นไอ้ฟอสซิลเลิกใช้พลังงานไฟฟ้าลดแล้วปั๊บพอมาทำ ไม่ green ด้วยแล้วกลับมาฟอสซิลใหม่
อ่ามันเป็นผลประโยชน์
ถ้ามันเห็นชัดก็คือคุณธานีเอามันคือผลประโยชน์แต่สุดท้ายไงพี่บอกมันคือเครื่องมือทางเศรษฐกิจแต่ว่าแน่นอนกำลังรบเนี่ยต้องมีโชว์ฟอร์มไว้ไง
เออจริง
เวลาคุยแล้วมันดูเท่มันเสียงดัง
อืม อืมจริง
ใช่ไหมจะต่อรองเนี่ยมันเสียงดัง
อืม
เฮ้ยหันไปข้างหลังโอ้โหกองกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์สุดยอด
อืม
แต่ว่าใช้รบไหมไม่ถึงประสงค์ใช้รบแต่เครื่องมือจริงๆเนี่ยคือใช้เศรษฐกิจแต่กองหลังต้องดูดีใช่ครับผมครับ
อาๆๆ เออ เออๆ จีนเองก็ไม่สามารถเหมือนกันนะบางเรื่องก็ต้องอาศัยสหรัฐนะครับถ้าปิดช่องแคบมะละกาเมื่อไรน้ำมันไม่มาเมื่อไรจีนเดี้ยงทั้งประเทศเลยเหมือนกัน
ใช่ไหมเขาเหมือนกันจีนเนี่ยเขาถึงต้องการสองปีกไงที่พี่บอกไง ทั้งแปซิฟิกทั้งมหาสมุทรอินเดียเหมือนกันไอ้ประเทศไทยเนี่ยแหละตัวดีเป็นภูมิศาสตร์ที่ดีเลยซ้ายขวาจริงไหม
เออ เออใช่ ใช่จริงๆๆๆ
อ่าวไทยออกแปซิฟิกซ้ายออก
จริง
ไอ้อันดามันไปมหาสมุทรอินเดียใช่ไหมแต่ปรากฏว่าการบริหารมันบอกมีไกลอ่ะ อยู่ดีๆทำให้กัมพูชาถูกยกระดับขึ้นมาเพราะกัมพูชาก็เลยกลายเป็นจุดภูมิรัฐศาสตร์ที่จีนสหรัฐต้องไปแสวงใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าพี่ไทยวางดุลได้ดีเนี่ยจริงๆรับเละเลย
อืม
นั่นแหละครับ
แลนบริดจ์แลนบริดจ์ได้ฟื้นโครงการขึ้นมาแล้วเนี่ยเสแมวเห็นด้วยไหมครับ
คือณตอนเนี้ยถ้าในเรื่องของทางคำว่าเรียกแฟนบิดก็แต่พี่ถึงบอกแล้วไอ้เรื่องจริงๆเนี่ยไอ้สองข้างทางมันยังเป็นปัญหาอยู่ของเราอะนะแต่จากเทคโนโลยีแลนบิดเนี่ยมันเป็นมินิแลนบิดได้ของไทยไม่ต้องแลนบิดใหญ่หรอกเพราะจริงๆแล้วเนี่ยในสภาพการส่งกำลังที่มันมาทางน้ำนะทางทะเลนะแล้วมาทางบกแล้วเปลี่ยนไปข้ามอีกซีกเนี่ยปัจจุบันเนี้ยมันใช้ต้นทุนไม่สูงหรอกคุณธานี
ที่เขาฟื้นขึ้นมาเขาฟื้นมาทำไมอะ อยู่ดี เออ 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 ครับ เออ ใช่ๆมีวิธี
ใช่มันมีวิธี
มันเอไอ มันอัตโนมัติได้หมดเลย
ใช่ใช่มันมีวิธีฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องไปถึงไอ้แลนบิดที่ว่ากันเนี่ยแล้วทำให้ประชาชนยังหงุดหงิดว่าเฮ้ยไอ้ที่เวนคืนซ้ายขวาจะยังไงแต่ถ้าเป็นมินิเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยแล้วเราสัมพันธ์กับมาเลเซียได้
ทุกอย่าง อา
ปั๊บเนี่ยจริงๆได้ประโยชน์ร่วมกันมาเลก็ได้ประโยชน์ไอ้ไทยก็ได้ประโยชน์เอาก็ร่วมกัน
ใช่ผมว่าทำได้ เออๆ
แล้วไม่ต้องห่วงหรอกสิงคโปร์ก็บอกผมช่วยได้ประโยชน์ด้วยอีกคนถึงแม้จะมีมาลากาแต่ผมมาลากาแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีอย่างเงี้ยมาแจมด้วยกันได้หมด
ท่าเรือท่าเรือตอนนี้ไม่มีคนแล้วนะครับท่าเรือจีนน่ะ <chuckles> ทุกอย่างอัตโนมัติหมดแล้วนะครับ
นั่นน่ะ ใช่ไหม เราไปดูเนี่ยเหมือนเข้าไปเห็นท่าเรือเห็นโรงงานปุ๊บเนี่ยแล้วมันไม่พลาดเลยนะปงปงปงไอ้วางตรงนี้คอนเทนเนอร์ตู้นี้วางตรงนี้ตรงนี้ไอ้สินค้าตรงนี้ไอ้แย่ตรงนี้ไอ้นี่รถบรรทุกมาถึงเสียบปั๊บลากไปเลย
แล้วคุณก็ ส่งให้มันทำหุ่นยนต์มันทำไปเลย เออ เออวางก็ไปเรื่อยๆ เป็นสายพานวิ่งไป เออท่อน้ำมันท่อแก๊สก็อัดเข้าไปผ่านท่อออกมาอีกทางหนึ่ง เออ
ใช่ไหมมันไปหมดอ่ะมันข้ามโลกแล้วท่อก๊าซมันข้ามโลกแล้วใช่ไหมแล้วตอนนี้จีนก็ถึงต้องออกไงคุณธานีเห็นไหม
ไปได้ ตอนเนี้ย ใช่
ทำไมจีนต้องมาผ่านเมียนมา
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่าวเบงกอลก็เพื่อมาออกมหาสมุทรอินเดียไง
ใช่
เพราะไอ้ทางนู้นเนี่ยเขาออกทะเลจีนใต้เขาก็ไปเขาได้แล้วแต่เขาได้2
อืมจริง
ปีเนี่ยออกมหาสมุทรอินเดียปุ๊บเนี่ยเขาผ่านเมียนมามาปั้งนะฉะนั้นไอ้ไทยเมียนมาอะไรเราตรงเนี้ยมันเป็นจุดภูมิรัฐศาสตร์ ที่เขาต้องพึงประสงค์
เมียนมาก็ไม่ใช่ง่ายครับจะผ่านไปคนกลุ่มน้องกลุ่มน้อยฟ่าฟันกัน
นั่นแหละ ก็นี่ไง มันเกิดปัญหาเนี่ยคือผ่านได้ก็เสียค่าสงหมดอ่ะแต่จีนเขาเคลียร์เก่งอยู่แล้ว
เออทำไมไม่มาไทยล่ะมาออกระนองเนี่ย
ใช่ไหมจีนมีอ่ะใช่ไหมพอก็บอกเอ้ยเขาผ่านปุ๊บออกทางเบงกอลอ่ะทางราชไข่ใช่ไหม
มันไม่แบบโอ้โฮ อาระกัน <chuckles> ก็รบกันอยู่ตั้ง <chuckles>
นั่นแหละใช่ไหมอารากันก็น้อยอกน้อยใจนะเฮ้ยอยู่ยะไข่นะเฮ้ยเป็นเมืองท่านะแต่ว่าจนที่สุด
<chuckles>
ในกลุ่มชนกลุ่มนะจนที่สุดใช่ไหม
จนที่สุดใช่ ยะไข่จนที่สุด
เห็นไหมก็คือการบริหารรัฐบาลแม่งก็ล้มเหลวอีก
เออ
เขาก็ถึงน้อยอกน้อยใจเขาถึงต้องอยากสถาปนาเป็นของเขาอ่ะ
เขาอยากได้เป็นรัฐยะไข่แล้วตอนเนี้ย
นั่นแหละ
เขาไม่เอารวมกับพม่าแล้วเขาบอกข้าจะเป็นประเทศ
ต้องการเป็นอย่างนั้นเลยไม่เป็นเลยเขาเบ็ดเสร็จด้วยนะ ของเขาเนี่ยแยกแบบเบ็ดเสร็จมีทั้งกองกำลังเลยนะ
อืม อืม
จะต่างกับคนอื่นนะ
ใช่ๆๆ
ไอ้กองกำลังส่วนกลางอาจจะยอมรับแต่เขาเนี่ยเขาต้องการแยกเลยทั้งการปกครองและกองกำลังของเขาเลย
ใช่ เป็นทหารตัวบริหารเองหมดนะครับ อันเนี้ยน่ากลัว
ใช่
แล้วจีนก็ต้องไปดีลกับอาระกันใหม่แล้วครับว่า
นั่นล่ะ
ท่าเรือเจ้าผิวเนี่ยจะทำยังไง
ไม่งั้นเดี๋ยวมันหวาดเสียวท่อก๊าซผ่านมาหวาดเสียว
เออใช้ไม่ได้อีกอะไรอีก
จีนต้องถึงต้องคุ้มครองให้ดี
ผมว่ามาระนองบ้านเราอะโอ้โฮสบายๆ
นั่นแหละเห็นไหมพอจีนก็น้ำมันปุ๊บออกมาไอ้นี่ไง
เออสบายกว่าเยอะ
ใช่ไหมนี่ไงพี่ถึงบอก เกาะสองเนี่ยโอ้โหแบบ
รัฐบาลไทยไปเสนอทางจีนบอกว่า ให้คุณส่งมาที่เนี่ย เราจัดการให้ อย่างเงี้ย มันสบายกว่าเยอะ
ใช่
ทุกอย่างก็จบนะครับได้ประโยชน์ทั้ง 2ฝ่าย
ฉะนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวมีซัวเถาค่อยดิวไว้หน่อยก่อนพอเปิดสถาปนาอำนาจกันไม่ได้ต้องมาสร้างความสัมพันธ์ในมิตินี้ต้องตีโจทย์ให้แตก
<laughs> รอรัฐบาลใหม่ครับที่มีศักยภาพ
ครับ
แล้วก็มีโอกาสที่จะทำอะไรใหม่ ๆ กับโครงการที่เชื่อมสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเนาะ
นั่นแหละครับเห็นด้วย
ท่านอนุทินท่านก็บอกแล้วว่า ท่านปู่ย่าตายายมาจากเมืองจีนเนาะ ฉะนั้นก็โอกาสที่จะไปคุยกับจีนให้ลึกซึ้งมากขึ้น
ใช่ครับ
ที่จริงทักษิณก็ปู่ย่าตายายมาจากเมืองจีนน่ะ
ใช่ใช่
มันก็เหมือนกันน่ะ เออมันก็คุยกันง่าย
คุยได้เร็วนะ คุยได้เร็วเรามันแยกแยะออกได้อย่าไปผสมปนเปจีนเทาจีนขาวไม่ใช่เราไปจีนขาวจีนเทาเราไม่ต้องสนใจจีนเทาน่ะเราก็ไปร่วมมือเขาเนี่ยมาจัดการด้วย
อืม คุยได้เร็ว ครับ ใช่ ๆใช่
ก็ร่วมมือกับจีนนั่นแหละมาจัดการไอ้พวกนี้นะ
<chuckles> ใช่ๆ
นั่นแหละ
ๆ เนี่ย เรื่องเนี้ยต้อง คงต้องรอสถานการณ์สุกงอม ชายแดนไทยเขมรเนี่ย จัดการจีนเทา
ครับ
จัดการเขมรเทา
ครับ
แล้วก็ไทยเทาตรงชายแดนให้จบค่อยเปิดด่าน
ครับ นั่นแหละถูกต้อง
เห็นไหมเห็นด้วยไหมครับตรงนี้ ต้องแก้ปัญหา
หัวใจจริงนี้เนี่ยหัวใจคือที่สแกมเมอร์คุณธานีอ่านเป้าออกไอ้เปิดปิดชายแดนจริงๆเนี่ยพี่บอกเฮ้ยข้อ3เว้ยจัดระเบียบความมั่นคงชายแดนคือยุทธศาสตร์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติคือตัวบูรณาการความเร็วสาระหลักคือไอ้สแกมเมอร์นั่นแหละถ้าคุณจัดการตัวนี้ปั้งเนี่ยไอ้ภารกิจ2ข้อของทางทหารเนี่ยง่ายเขาจะต้องตรวจการเขาต้องวางกองกำลังเขาจะต้องพิสูจน์ทราบแทรกซึมหาข่าวแล้วเขาจบไปแล้วทหารน่ะ
อะฮะ อะฮะ เออ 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 ใช่
ไอ้ข้อ3นี่แหละไอ้ปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการบริหารจัดการการโยกย้ายถิ่นฐานเพราะผู้อพยพพวกหนีภัยสงครามพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันจะอีลุงตุงนางกันหมดต้องเอาแรงงานเหล่านี้มาใช้ประโยชน์คุณธานีพวกอพยพเอาไปไหนเขาไม่ไปแล้วไปไหนอ่ะต้องไปแยกแยะไปประเทศสหรัฐไปเอาไปไม่ได้แล้วเหลือกองอยู่ทำไงก็ต้องสร้าง skill พวกนี้ skill เกิดยังไงเฮ้ยพูดภาษาไทยให้ได้ก่อนภาษาไทยเสร็จปุ๊บสร้าง skill ไปแรงงานเก็บผลไม้อะไรก็ว่าไป 3-4 หมื่นคนเนี่ยแรงงานยิ่งขาดแคลนอยู่กัมพูชากลับไปก็จัดพวกนี้ไปอย่างเงี้ย คือมันต้องมองให้แตกสหรัฐเข้าใจทิศทางความมั่นคงตรงนี้พี่ถึงบอกเฮ้ยอนาคตข้างหน้าภัยคุกคามของประเทศไทยปัจจุบันนี้และอนาคต เน้นน้ำหนัก2ประการอาชญากรรมข้ามชาติกับ การโยกย้ายถิ่นฐานการบริหารจัดการการโยกย้ายถิ่นฐานเท่านั้นละถ้าคุณจัดการตรงนี้เสร็จสิ่งเหล่านี้มันไม่ลุกลามเข้ามาข้างในพื้นที่ตอนกลางแล้วทุกอย่างมันก็จะราบรื่นทำมาหากินได้สบายส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าชายแดนเรียบร้อยหมดใช่ครับผม
อืม โอ้โฮนี่ได้ความหลากหลายได้ความรู้มากมายเลยครับมาคุยกับเสแมวทีไรรู้สึกว่ามันเวลามันไปเร็วเหลือเกินแป๊บเดียวชั่วโมงกว่า
ใช่ใช่ครับโอเคครับ
<chuckles> กราบขอบพระคุณมากครับวันนี้แล้วก็โอกาสหน้าอยากจะเรียนเชิญท่านใหม่นะครับหลังจากที่รัฐบาลอนุทินได้มีการบริหารเต็มที่แล้ว
ครับ ด้วยความยินดีครับ ดีครับชอบครับเพราะรายการนี้มันมีความหลากหลายดีมันครบทุกมิติดี
นะครับผม <chuckles>
ไม่งั้นแต่ช่องนี้มันมิติเดียวมิติเดียวขอบคุณมากครับยินดี
ขอบพระคุณมากครับแล้วก็มีโอกาสพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ
มากครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร